สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูปอยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ บทที่ 6 การหารนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพนั่นเองค่ะนะคะ ก่อนอื่นเรามาพัฒนาความรู้กันก่อน การสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพนะคะ จากภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่ามีดอกบัว 21 ดอก จะจัดกำละ 3 ดอกนะคะ ขุนก็เลยบอกว่า แม่มีดอกบัว 21 ดอก จะจัดเป็นกำกำละ 3 ดอก คุณครูทัพทีมก็เลยบอกว่าการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอก และส่วนที่โจทย์ถาม จากภาพนะคะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหารได้อย่างไร ขุนก็เลยบอกว่า แม่มีดอกบัว 21 ดอก จะจัดเป็นกำกำละ 3 ดอก จะจัดได้กี่กำ มาดูกันต่อนะคะ จากที่ขุนเนี่ยได้สร้างโจทย์ปัญหาการหารมาแล้ว แม่มีดอกบัว 21 ดอก จะจัดเป็นกำกำละ 3 ดอก จะจัดได้กี่กำ ส่วนที่โจทย์ถามนะคะก็คือ จะจัดได้กี่กำ ส่วนที่โจทย์บอกนะคะ แม่มีดอกบัว 21 ดอก จะจัดเป็นกำกำละ 3 ดอก ประโยคสัญลักษณ์ที่เราต้องการก็คือ 21 หารด้วย 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาที่สร้างนะคะ มีคำตอบเท่าไร เราก็จะใช้สูตรคูณแม่ 3 นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการหาคำตอบ ปรากฏว่า 3 คูณ 7 เท่ากับ 21 ดังนั้นนะคะ ก็จะจัดได้ 7 กรัมนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อในสถานการณ์ที่ 2 นะคะ จากภาพนะคะ มีโดนัททั้งหมด 28 ชิ้น แล้วมีสมาชิกทั้งหมด 7 คน จากภาพนะคะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหารและเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ ก็จะได้ว่าเด็ก 7 คนต้องการแบ่งโดนัท 28 ชิ้นให้ทุกคน คนละเท่าเท่ากัน เด็กแต่ละคนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่แก้วตาแต่งโจทย์ปัญหาขึ้นมานะคะ หรือว่าสร้างโจทย์ปัญหานั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 28 หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ 28 หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ภาพต่อไปเป็นสถานการณ์นะคะ มีลูกชิ้น 48 ลูก เสียบลูกชิ้นขายไม้ละ 5 ลูกนะคะ จากภาพเนี่ยเราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหาร และเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ ก็จะได้ว่า ต้นกล้าบอกว่าแม่ค้ามีลูกชิ้น 48 ลูก เสียบลูกชิ้นขายไม้ละ 5 ลูก แม่ค้าจะได้ลูกชิ้นกี่ไม้ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะได้ว่า 48 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไรนั่นเองค่ะ มาตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ จากภาพให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการหารและเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ จากภาพนะคะมีนักเรียนทั้งหมด 30 คน จัดเป็นกลุ่มกลุ่มละ 6 คน ก็จะได้ว่า มีนักเรียนทั้งหมด 30 คน จัดเป็นกลุ่มกลุ่มละ 6 คน จะจัดได้กี่กลุ่มนะคะ นี่คือสร้างโจทย์ปัญหาการหารมาแล้ว เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 30 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ 30 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ต่อไปมาดูกันต่อค่ะ ในสถานการณ์ที่ 2 จัดมังคุดใส่จาน จานละ 4 ผลนะคะ นี่นะคะ ใบบัวนะคะ อยู่กับมังคุด 28 ผลนะคะ ก็จะสร้างโจทย์ปัญหาได้โดย ใบบัวมีมังคุด 28 ผล จัดใส่จาน จานละ 4 ผล จะจัดได้กี่จาน ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 28 หารด้วย 4 นะคะ 28 หารด้วย 4 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ 28 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถาม นอกจากนี้นะคะ โจทย์ปัญหาที่สร้างเนี่ยจะต้องมีความเป็นไปได้ค่ะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดที่ 6.12 กันนะคะ แบบฝึกหัด 6.12 การสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพค่ะ ใช้แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 นะคะ สสวท ของเรา ในวันนี้นะคะเราจะทำหน้าที่ 30 ถึง 32 ค่ะ มาดูกันนะคะ หน้าที่ 30 ค่ะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพและเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากภาพนะคะเด็กๆดูนะคะ ขุนถือลูกโป่งไว้ 18 ลูก แต่พวกเรามี 6 คนนะคะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหารได้โดย ขุนมีลูกโป่ง 18 ลูก แบ่งให้เด็ก 6 คน คนละเท่าเท่ากัน เด็กจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูกนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้โดยนำ 18 หารด้วย 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ 18 หารด้วย 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 31 ค่ะ จากภาพนะคะ แก้วตามีช็อกโกแลต 30 ชิ้นนะคะ ต้นกล้าบอกว่าจะจัดใส่จาน 5 จานนะคะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้โดยนะคะ แก้วตามีช็อกโกแลต 30 ชิ้น แบ่งใส่จาน 5 จานนะคะ จานละเท่าเท่ากัน จะได้จานละกี่ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะได้โดย 30 หารด้วย 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะมาดูกันต่อในหน้า 32 ค่ะ ดูนะคะจากภาพนะคะ มีขนมทั้งหมด 11 ชิ้นนะคะ พวกเรามีกัน 4 คนนะคะ น่าจะมีขนมเหลือนะคะ จากการแบ่งครั้งนี้นะคะ คุณครูบอก ดังนั้นเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาได้โดย ครูมีขนม 11 ชิ้น แบ่งให้เด็ก 4 คน คนละเท่าเท่ากัน จะได้คนละกี่ชิ้น และครูเหลือขนมกี่ชิ้นค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 11 หารด้วย 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพไปแล้วนะคะ คุณครูปอยก็ขอให้เด็กเนี่ยกลับไปทบทวนบทเรียนที่ครูสอนในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ